ควงคู่กันหวานแหววสบตากันหวานฉ่ำรับงานอีเวนต์แพ็คคู่เป็นครั้งแรกหลังเปิดเนื้อเปิดตัวว่ากำลัง in love สุดๆสำหรับพระเอกเจ้าเสน่ห์ป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์และสาวน้อยแก้วจริยาสิริมงคลสกุล
ปกติครับปกติก็คืออย่างว่าอย่างที่บอกว่าจริงๆติดต่อมาตั้งเยอะแล้วแหละคือปรึกษากับผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็กันเองด้วยนิดหน่อย
เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับอยากให้รับตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะครับป้องกับแก้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดบังว่าเขาคบหากัน
เป็นคู่รักต่างวัยที่เจอทีไรก็สดใสน่ารักทุกทีแถมอีเวนต์งานแรกงานนี้แววว่าฟันค่าตัวเกือบครึ่งล้านเชียวละค่ะ
เกือบ400,000 ก็ไม่ทราบราคาเหมือนกัน
หักไปหักมาเหลือ
ผู้ใหญ่
2,000
การที่จะเอามาออกคู่แล้วก็เปิดตัวด้วยกันเนี่ยพี่มั่นใจว่าค่าตัวต้องสูงพอสมควรค่ะถึงทำให้ทั้งคู่ออกงานด้วยกันได้
เรื่องเงินก็โอเคทำงานก็ต้องอยากได้เงินอยู่แล้วเดี๋ยวผมยึดหมดเลยว่า
แหมช่วยไม่ได้จริงๆก็คนรักกันแล้วดวงเกิดเกื้อหนุนซึ่งกันและกันมีทั้งงานมีทั้งเงินไหลมาเทมาขนาดนี้ขอร้องว่าอย่าอิจฉากันนะจ๊ะ
ของเธอเดี๋ยวมันก็มีความรักแค่มีความรักไม่จำเป็นต้องรัก Just love holy.